สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องสัตว์รอบตัวเรา อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะสำรวจบริเวณรอบตัวเรานะคะ ว่ารอบตัวเราเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้าง แล้วลักษณะของสัตว์ที่นักเรียนสำรวจเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียน สำรวจนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปสำรวจนะคะ เราไป ดูก่อนนะคะว่า อวัยวะภายนอกของสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะแล้วก็ลักษณะแล้วก็หน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ร่างกายของสัตว์นะคะก็จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆที่เรียกว่าอวัยวะ โดยสัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างลักษณะหรือโครงสร้างแตกต่างกันนะคะอ่ะอย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ภาพนี้ก็คือภาพแมวใช่ไหมคะ อวัยอวัยวะภายนอกของแมวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหูอ่ะก็จะประกอบไปด้วยหู ตาใช่ไหมคะ จมูก แล้วก็ปากนะคะ แล้วก็จะมีขา มีเท้า แล้วก็มีหางใช่ไหมคะ อันนี้ก็คืออวัยวะภายนอกของแมวนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็คือหน้าที่นะคะ มาดูนะคะว่าอวัยวะภายนอกของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นหู หูของสัตว์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรับฟังเสียงนะคะอ่ะหู หูของสัตว์เนี่ยจะทำหน้าที่ในการรับฟังเสียง เหมือนกับหูของคนเลยใช่ไหมคะ หูของคนก็จะทำหน้าที่รับฟังเสียง ต่อไปนะคะ จมูก จมูกของสัตว์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการดมกลิ่นแล้วก็หายใจใช่ไหมคะ ตา ตานะคะ ตาของสัตว์ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองข้างนะคะ ตาก็จะทำหน้าที่ในการมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะอ่ะต่อไป ปากนะคะ ปากของสัตว์ก็จะทำหน้าที่ในการ กินอาหารนะคะ สัตว์เนี่ยพูดได้ไหมคะ พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่สัตว์เนี่ยสามารถส่งเสียงได้โดยการเห่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปากของสัตว์นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการ กินอาหารแล้วก็ส่งเสียงใช่ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะขา ขาของสัตว์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการยืนเดินแล้วก็ใช้ในการเคลื่อนไหวนะคะสัตว์บางชนิดเนี่ยก็จะสามารถวิ่งแล้วก็กระโดดได้ใช่ไหมคะอ่ะ ต่อไปนะคะเท้าเท้าของสัตว์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักนะคะ อ่ะอันนี้ก็คืออวัยวะภายนอกของกระต่ายนะคะ อ่ะ อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะสัตว์ในท้องถิ่นของเราเนี่ยก็จะมีอยู่มากมายหลายชนิดใช่ไหมคะสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีโครงสร้างหรือว่าส่วนต่างๆที่มีลักษณะแล้วก็หน้าที่แตกต่างกันอ่ะอย่างเช่นเป็ดนะคะเป็ดเนี่ย มีปีกใช่ไหมคะอวัยวะของเป็ดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปีก หางขาปาก จมูกแล้วก็ตาใช่ไหมคะอ่าเขาบอกว่า นกและสัตว์เอ้ยไม่ใช่ค่ะนกและเป็ดนะคะมีสองขาสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่นะคะอ่ะสัตว์ที่มีสองขานะคะก็อย่างเช่นนก เป็ด ไก่ใช่ไหมคะ สัตว์เหล่านี้นะคะจะใช้สองขาของเขาในการเคลื่อนที่แล้วก็จะใช้ปีกในการบินนะคะอ่ะต่อไป ช้าง ช้างแล้วก็ม้าเนี่ยก็จะใช้ใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะ ใช้ขาใช่ไหมคะช้างและม้าเนี่ยมีสี่ขานะคะก็จะใช้สำหรับในการเคลื่อนที่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะว่าสัตว์ที่มีสี่ขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ยกตัวอย่างให้คุณครูดูนะ อ่ะต่อไปนะคะปลา ปลานะคะก็จะมีครีบเป็นแผ่นนะคะ อ่ะตรงนี้นะคะตรงนี้นะเขาเรียกว่าครีบของปลานะคะ เป็นครีบเป็นแผ่นนะคะเป็นแผ่นเล็กๆนะคะอ่ะปลานะคะมีครีบเป็นแผ่นนะคะใช้สำหรับในการว่ายน้ำนะคะปลาจะไม่ใช้ขานะคะเพราะว่าปลาไม่มีขาแต่ปลาจะใช้ครีบในการว่ายน้ำนะคะ อ่านะคะเราสามารถนะคะจัดจำแนกประเภทสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ได้ดังนี้นะคะอย่างเช่นสัตว์ที่ใช้ขาในการ เดินวิ่งกระโดดแล้วก็คลานนะคะก็อย่างเช่นสุนัขใช่ไหมคะสุนัขเนี่ยใช้ขาในการเดินเต่า ใช้ขาในการ เดินคลานนะคะกบกบก็ใช้ขาในการกระโดดนะคะแล้วก็จะแบ่งออกเป็นปีกนะคะ ใช้ปีกในการบินสัตว์อะไรบ้างที่ใช้ปีกในการบินก็จะมีนก มีผีเสื้อ มีผึ้งมีแมลงปอใช่ไหมคะสัตว์เหล่านี้นะคะจะใช้ปีกในการบินนะคะต่อไปใช้ครีบในการว่ายน้ำสัตว์อะไรบ้างที่ใช้ครีบในการว่ายน้ำอ่ะก็จะมีปลาใช่ไหมคะปลานี่ใช้ครีบในการว่ายน้ำและสุดท้ายเลยกล้ามเนื้อนะคะใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยนะคะสัตว์อะไรที่ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยก็คืองูนะคะงูเนี่ยเขาจะใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยไปมานะคะแต่เพราะว่างูไม่มีขาไม่มีปีกไม่มีครีบนะคะเพราะฉะนั้นงูจึงใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยนะคะไม่ว่าจะเป็น อ่ะก็จะมีงูมีไส้เดือนใช่ไหมคะที่จะใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยไปมานะคะอันนี้ก็คือการจัดจำแนกประเภทสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะอ่ะเขาบอกว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยมีอวัยวะภายนอกก็อย่างเช่นมีตา หูจมูกปากขาและก็เท้านะคะสัตว์เหล่านี้เนี่ยทำหน้าที่แตกต่างกันหรือว่าอวัยวะเหล่านี้นะคะก็จะทำหน้าที่แตกต่างกัน อ่ะ ก็อย่างเช่นในภาพนี้นะคะอ่ะนักเรียนดูภาพภาพที่หนึ่งคือภาพปลาใช่ไหมคะคุณครูถามหน่อยว่าปลาเราจะใช้อะไรในการ เคลื่อนที่อ่ะปลาใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะ ปลานะคะก็จะใช้ครีบในการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะอ่ะดูภาพที่สองภาพที่สองคือภาพแมวแมวใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะ อ่ะ แมวนะคะจะใช้ขาในการเคลื่อนที่โดยการวิ่งเดินใช่ไหมคะอ่ะต่อไปภาพสุดท้ายคือภาพงูนะคะงูใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะ อ่ะงูนะคะจะใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่นะคะอ่ะเขาบอกว่าการจำแนกประเภทตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ อ่ะสัตว์แต่ละชนิดนะคะมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะแล้วก็หน้าที่แตกต่างกันเพื่อให้ประโยชน์เอ้ยเพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิตเช่นปลามีครีบเป็นแผ่นสำหรับว่ายน้ำ แมวมีสี่ขา อ่าและเท้าสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ และงูใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่นะคะ ส่วนผีเสื้อนะคะจะใช้ปีกในการบินสำหรับการเคลื่อนที่นะคะ อ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างการจำแนกประเภทตามอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ อ่าในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปสำรวจสัตว์ที่อยู่รอบตัวเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วเขาใช้อะไรในการเคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ สำรวจโดยการอัดคลิปวิดีโอให้คุณครูนะคะ คนละหนึ่งคลิป ความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ อ่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ